สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงกะเบลเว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 ลวันนี้พี่ตองกับพี่ปิงมาที่ Yuubaan Studio ค่ะ ขอจะให้มาตรง เดี๋ยวแม่งั้นเดี๋ยวเราจะเลือกมานะ เดี๋ยวแม่ฉายให้เรานะ ต้องใส่
อุ้ยมันกระพริบตาด้วย เอ้ย เงยหน้าขึ้นมามองด้วย
มันกำลังจะมาหาตอง
ใช่ มันกำลังอยากกินนิ้วไง เฮ้ย มันกินหญ้า มันกินหญ้า เอพ่ออยู่ไหนนะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้าย ของเรานะคะ เป็นนมชมพูปั่น ของแม่เป็นมัทฉะค่ะ อร่อยไหมอ่ะ ยัง กินอิ่มแล้วจะไปไหนต่อ ตักทรายเหรอ ตักทรายก่อนไป เออตักได้เยอะ เท เท เทฝั่งนี้
เทไหนดีอ๋อ
รูนี่
มันหมุนไปไม่ได้
ฮะ เออ
เรา
อุ้ย เออ เอา ได้ไหมน่ะ เอ้า ปิง เละแล้ว โอ้ พี่ตองเก่งมากเลย
มันชื่อเครื่องเล่นว่าตีละครัง
พี่ปิงลองใช้เท้าเปล่าเหมือนพี่ตองซิดูว่าจะเดินได้หรือเปล่า
ยายอะตอมจะไปเข้าห้องน้ำ
เออ จำเลย ทำไมอ่ะ น้องปิงมาจับน้ำดูก่อนไหมดูว่ามันเย็นหรือเปล่า ไหม
แม่ไปจับมาแล้วเหรอ
จับแล้ว
เป็นยังไง
อ่ะ นั่งตรงนี้เลย อ่ะ เอามือจับเลย เป็นไง
พอได้อยู่
โอ้โห พี่ตองชวนไปเล่นอีกรอบ
นี่มีแทรมโพลีนเหรอ
มีตรงนู้นน่ะ
แล้วปิงเล่นหรือยัง
เล่นไปแป๊บเดียว แล้วถ้าข้ามอันนี้
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นแล้ว
เอ้า
แป๊บนึง
หมุนน่ะ เอาเท้าแตะแล้วก็ทำให้มันหมุนตองๆ เอาเท้าแตะแล้วก็ เขี่ยมันไป
ทำไมโลกมันตรงอ่ะ
เอ้า
อย่างสนิม
<laughs>
จำพิซซ่าเลย
ตรงกลางน่าจะได้อยู่นะ ไม่แน่ใจ
เราเล่นต่อจากเขาดีกว่ามันจะปลอด เราเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเลยค่ะ
ตองแม่จับมือ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ไปเร็ว หลับแล้วเหรอ
เปลี่ยนชุดแล้วพร้อมลงน้ำแล้วค่ะ
ไปแล้ว
อันนี้เป็นละมัทฉะ หรือว่าชาเขียว
ฮะ มัทฉะค่ะ
อัน
ไป
มัทฉะลาเต้เหรอ
ค่ะ พี่ปิง ค่อยๆเดินนะ
จุ่มเลยจุ่มน้ำนี่
จุ่มเท้า เอานะ เอาเท้าจุ่มน้ำก่อน โอ้เย็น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  น้อง น้อง ปิง ทางนี้ลูก
ผิดทางนิดหน่อย
มันก็ลงได้แหละ แต่มันอาจจะลื่น
อุ้ยตรงเจอปลาสีส้มยักษ์
ทำอะไรเนี่ย
กำลังต้อนฝูงปลาเข้าอยู่
เข้าไหน
เข้าในกรอบตองอ่ะ
แล้วมันจะเข้าเหรอ
มันจะเข้า แป๊บนึงแต่มันตอนนี้
ระวังระวัง
มันยังไม่ยอมเข้าอ่ะ พ่อทำไมไม่เข้าเลยอ่ะ มันจะลึกจนแบบเอวเลยเหรอ
ถ้าลงมาฝั่งนี้คือเปียกเลยนะ ต้องค่อยๆค่อยๆ
มันมีนอซี่นอซี่ด้วยอ่ะ
เหรอ เนี่ยตรงนี้เต็มเลยปลาเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นอซี่เออ
ว้ายแต่แล้ว ตักปลาเลย ถ้าตักได้นะ <laughs> ไม่มีทาง ไม่มีทางจะตักมันได้แน่นอน
ไม่มีทาง
จริงเหรอ
ได้จริงๆไหน
เฮ้ย
มันอยู่ในกล่องนี้แหละนี่ไงนี่ไง
ไหนมาโชว์หน่อย โชว์หน่อย
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ นี่ไง ถ้ายังไงต้องค่อยๆเอาน้ำออก
ว่ายน้ำได้นะ พี่ปิง ได้อะไรในนั้นน่ะ
ปิงเอามา
อ้าว ทำอะไรกับน้องอ่ะ
ต้องแบ่งน้องให้ปิงอ่ะ ถ้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไว้ในแก้วปิงโอเคไหมแล้วเราก็ช่วยกันจับโอเคนะ เดี๋ยวพี่
ไหนขอดูน้องหน่อยสิน้องตายยัง
ยังนี่อยู่ในเกาะขีดตัวนี้ตัวแรก
อ๋อ
แล้วก็ตัวที่สองอยู่ไหนอ่ะไปซ่อนไหนแล้วอ่ะนี่ไงนี่ไงมันอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อ น่ารักเป็นอองตองอิงปิงใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
จอยที่จอยที่ ไม่ได้แล้วไหน ไปทุกคนได้หนึ่งตัวแล้ว ทุกคนทุกคนทุกคน
ลื่นไหมหรือฝืด
ฝืดอยู่แต่มันเร็วตอนลงเนี่ยแหละดูหน้าตั้งสิ
อุ้ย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  <laughs> เย็นใช่ไหมเย็นใช่ไหม เอ้ยฝืดเหรอ ปิงเร็ว เออ เดินออกมาเดินออกมา
ทุกคนอันนี้คือตัวที่7ของเรานะที่เราได้และอันนี้ก็คือตัวที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะทุกคน
เอาละค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไป
เราจะต้อง
ปล่อยน้อง
คืนน้องสู่ธรรมชาติแล้วแหละเพราะว่าพี่ตองกับพี่ปิงจะต้องกลับแล้วนะคะเพราะว่าร้านเขาจะปิดแล้ว
เขาปิดกี่โมงเหรอ
ใกล้จะปิดแล้วเนี่ยค่ะ ไป อ่ะ คืนน้องเลย
มันต้องอยากเทใส่ตรงนั้นน่ะ
หนูจะทรมานน้องเกินไปไหมแค่นี้น้องก็แย่แล้วนะ
ก็ได้งั้นเราจะมาเทใส่ตรงเล็กๆอันนั้น
อ่ะได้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 
บ่อเล็กๆ
เทเลย เออ แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ softly โอเค bye bye น้องปลา กลับคืนสู่อ้อมกอดของแม่น้องนะ
ไม่แต่แม่น้องน่าจะอยู่บนนั้น เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็ไหลลงไปแล้วมันก็จะไหลลง
อ๋อ โอเคค่ะ bye bye ค่ะ bye bye fish ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ปิงคนเดียวนะคะ เล็บลอกหมดเลยอ่ะเนี่ย